สวัสดีจ้าลูอิส สตอรี่นะคะลูอิส สตอรี่ก็โอ้โหโอ้โห อยู่ชั้นที่ 10เนาะอันนี้คือชั้นที่10ได้พี่น้อง ที่10ผมเรือตามมาเล่นกันนะพี่น้อง เรือตามมา โอ้ย เขาเล่นน้ำกันข้างล่างพี่น้องเอ้ย เล่นน้ำกัน เป็นหนัง เงือดไหล เล่นน้ำกัน ขนาดเรายืนอยู่ตรงนี้เรายังหนาวเลยเนาะ เอา ไปเรื่อยๆพี่น้อง เราก็จะ ตรงนี้เกาะกลางนะ เกาะกลางน้ำ ขึ้นข้างบนอีกมันหนาวเลยเนี่ย ไม่ขึ้นแล้วเนาะข้างบนเนาะหนาวได้เนาะพี่น้องเนาะ เฮ้ย ไปดูฝั่งทางนี้สิ ไปดูฝั่งทางนี้สิพี่น้องโอ้โหดูเขาเล่นน้ำกันพี่น้องเอ้ยทำหนาวแท้ อ่างน้ำ น่าจะหนาวเลยเนี่ย โอ้ย เราพามาดูฝั่งทางนี้กันพี่น้อง ว้าวครอบครัวเราเข้าข้างในหมดแล้ว มันหนาว เอ้ย เฮ้ย สวยสวย ซูมหน่อยซูมหน่อย อีกฝั่งหนึ่งของเรือ อีกฝั่งหนึ่งของเรือจ้ะ ลูอิส สตอรี่ก็พาเที่ยวนะคะพี่น้องจ๋าพาล่องเรือจ้า อะไรเรือน้อยเหรอเรือประมงหรือเปล่า ทางนี้ก็ แต่ก็สวยนะสวยแสงพระอาทิตย์เนี่ย พระอาทิตย์กำลังงามเลย ตอนเช้า โอ้ย หนาวหนาวโอ้ทางนู้นน่ะสวยมากเลยเนี่ย ไฟ เออ เอามีคนมาเดินผ่าน แต่เงินแต่คนเล่นน้ำอะ <laughs> โอ้ย แต่คนเล่นน้ำนั่นแหละ เออ ไปแล้วไปแล้ว เข้าข้างในแล้วจ้ะพี่น้องจ๋า อุ้ยสวยสวยสวยถ้าเห็นกับตานะสวยแต่ว่าอยู่ในนี้ไม่รู้มันจะสวยหรือเปล่า เข้าข้างในแล้วจ้ะ ข้างบนไม่ขึ้นไปแล้วหนาว อะไรสวัสดีค่ะตอนนี้เรามาถึงหัวแล้วบัด เรามาถึง โอ้ยหนาวซิลิหมอนโอ้โหเล่นน้ำมันไม่หนาวเหรอ น้ำอุ่นใช่ไหมเนี่ย ข้างล่างเขาเล่นน้ำกันจ้ะพี่น้องจ๋า เฮ้ย เป็นอ่างน้ำ โล่งเลยพี่น้องเอ้ย มาเล่นน้ำกันโอ้ย สิมักเล่นน้ำข้างนอกสู โอ้ยบรรยากาศตอนเช้าๆนะพี่น้องจ๋า งามมากเอาพวกนู้นเข้าห้องกันหมดแล้วมันหนาว ลมแรงจ้ะพี่น้อง ลมแรงลมแรง เกาะเกาะ หนาวหนาวหนาว สวยนะพี่น้องเอ้ย เกาะเต็มเลยพี่น้องจ้ะ ทางนี้โอ้โหอยู่ข้างบนก็เต็มเลยนู่น โอ้ย หนาวหนาวหนาว แต่มาดูเกาะนี่ สวยพี่น้องสวยเนาะภูเขาเยอะจังเลย เออ เรือก็ล่องไปเรื่อยๆนะพี่น้องเนาะ สตอรี่จ้า มาดูอีกฝั่งหนึ่งของเรือนะคะ งามงาม พระอาทิตย์กำลังทอแสง แสงพระอาทิตย์ ดูหมอกตรงน้ำนะพี่น้อง ดูหมอกตรงน้ำโอ้โหดวงอาทิตย์จะขึ้น โอ้ยพระอาทิตย์ อาทิตย์ทอแสง พระอาทิตย์กำลังทอแส มันหนาวนะพี่น้อง <laughs> ไม่มีคำบรรยายเพราะมันหนาวเนาะ ดูพระอาทิตย์นิดนึงเพราะมันทอแสงแรงเหลือเกิน ทอแรงเหลือเกินแสงพระอาทิตย์ นี่ เดี๋ยวพี่น้องแสบตา แต่ตรงนี้นะสวยมากเลย ตรงนี้นะสวยมากเลยพี่น้องจ๋า สวยสวยสวยสวัสดีจ้าลูอิส สตอรี่จ้า ดูหมอกตรงโน้นสวยมากเลยพี่น้อง หมอกบังภูเขา สวยเนาะ เขาล้อมรอบ สวยมาก ลมแรงพี่น้อง ลมแรงมากเลย แต่ก็สวยนะ สวยงามสวยงามจ้า เอาบรรยากาศเอาวิวสวยๆมาฝากพี่น้องนะพี่น้องจ้า เอาเรือใหญ่ก็ตามมาติดๆเลย เรือลำนั้นก็ตามมาติดๆเลยนะพี่น้องนะ ตามก้นมาติดๆเลยนะ โอ้ยพระอาทิตย์กำลังส่องแสง แต่อันนี้ก็สวย เดี๋ยวถ่ายฝั่งนี้แล้วจะไปถ่ายฝั่งนู้นนะจ๊ะพี่น้องจ๋า จะพาไปดูโอ้ยตรงนี้นี่สวยมากเลย อะไรจะสวยขนาดนี้ดูน้ำไหล โอ้ยโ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 ย งามงามภูเขาหลายลูกซับซ้อนนะ สวยงามสวยงามจ้า บรรยากาศนอร์เวย์มาฝากนะคะ ถึงนอร์เวย์แล้วนะทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ แวะกินเรือนะคะกินเรือ ก็ เป็นซูเปอร์มาร์เก็ต open นะและอีกก็ open ลูก เป็นคาเฟ่เนี่ย open Kan du spise her, eller hvad? Ikke morgenmad det?
Jeg ved det.
Jeg ved det ikke. Hvad med børn? Ja, hvad siger?
โอ้บรรยากาศตอนเช้าๆนะคะ ตอนเช้าๆเรือกำลังล่องนะคะเรือกำลังล่อง แสงตะวันกำลังขึ้น <laughs> แต่ตะวันยังไม่ขึ้นเด้อพี่น้อง ตะวันยังบ่ขึ้น เรือก็กำลังล่องไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะ เมื่อกี้เดินเร็วไปหน่อยตาลายแล้ว นิ้วเป็นเมืองถึงแล้วนะเนี่ยถึงละ ก็ลงมาทานอาหารเช้าจ้ะ คนก็จะเยอะหน่อยช่วยๆนะพี่น้องเนาะ กระจกมันก็จะมัวหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ จากลูอิสสตอรี่จ้าลูอิสสตอรี่ เพราะว่าไฟก็เปิดข้างในมันก็จะเป็นสลัวสลัวหน่อยมันไม่ชัดกระจกมันก็เย็นเนาะพี่น้องเนาะมันก็จะเป็นหมอกเนาะเป็นเกล็ดเพราะมันหนาว พี่น้องจ้า